กลิ่นศพ การปกปิด และความอำมหิตของตระกูลฮุน หลังกลิ่นควันปืนค่อยๆซาลงไป แทนที่ประชาชนไทยจะหายใจกันได้สบายขึ้น มันกลับไม่เป็นแบบนั้นครับ แต่มันกลับเลวร้ายยิ่งกว่า เพราะว่ากลิ่นที่เข้ามาแทนที่มันคือกลิ่นเหม็นเน่าของเศษซากร่างของทหารกัมพูชาแทน ถ้าฟังจากเสียงประชาชนและทหารที่อยู่ในพื้นที่ บอกว่าตอนนี้กลิ่นนั้นทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวัน และโชยไปไกลหลายกิโลแล้วนะครับ เล่นเอาชาวบ้านและทหารแทบจะกระเดือกข้าวไม่ลงกันเลยทีเดียว นั่นก็เพราะว่าร่างไร้ลมหายใจเหล่านั้นมันไม่ได้มีแค่ร่างหรือสองร่าง แต่จากตัวเลขประมาณการคาดว่าน่าจะอยู่แถวๆหลักหลายร้อยหรือเป็นพันกันเลยทีเดียว อันนี้เขาประเมินจากกำลังทหารที่หายไปของกัมพูชานะครับ ส่วนตัวเลขจริงๆไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แน่นอนครับว่าเรื่องของการสูญเสียมันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตาม แต่ที่มันแย่ไปกว่านั้นมันคือการที่รัฐบาลของพวกเขาไม่สนใจใยดี ราวกับว่าทหารเหล่านี้ไม่ได้มีค่าเลยในสายตาของฮุนเซน พวกเขาถูกส่งมารบในสมรภูมิที่ไม่มีทางชนะ และเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้ดีและทำใจไว้แล้ว แต่คงไม่ได้คิดว่าหลังสิ้นลมหายใจจะถูกปล่อยทิ้งไว้อย่างไร้ค่าแบบนี้ พิธีศพอันสมเกียรติชีวิตที่ดีขึ้นของครอบครัวควรจะเป็นสิ่งที่ทหารกล้าเหล่านี้ได้รับ แต่มันกลับมีเพียงเสียงร่ำไห้ คราบน้ำตาและการสูญเสียเสาหลักของครอบครัว ทั้งหมดทั้งมวลมันมาจากสิ่งเดียวคือผลประโยชน์ของผู้นำ พวกเขาถูกส่งมารบก็เพื่อผลประโยชน์ในการรักษาอำนาจ และเมื่อพลีชีพไปแล้วยังโดนปกปิดและปล่อยทิ้งให้เหม็นเน่า ก็เพราะผลประโยชน์ของผู้นำอีกเช่นกัน คือผลประโยชน์ในการศึกเป็นการควบคุมมวลชนและการสร้างภาพยิ่งใหญ่ให้กับตัวเอง เพราะถ้าหากพวกเขายอมรับความจริง ทหารคงจะไม่มีใจรบ ประชาชนคงจะขวัญเสียและต่อต้าน และภาพผู้นำที่ยิ่งใหญ่จอมปลอมคงจะพังทลาย เมื่อประชาชนรู้ว่าฮุนเซนส่งทหารไปพลีชีพนับพันรายในสมรภูมิ ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับ ที่ทำให้เราได้เห็นภาพอันชวนสังเวช ได้กลิ่นที่แสนจะทรมานการสูดดม และได้ยินข่าวปลอมจากนางมาลี ว่านี่คือร่างของทหารไทย และทางฝั่งเขมรสูญเสียไปแค่ไม่กี่นายเท่านั้นเอง การกระทำและระบบความคิดแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาเรียกอาจจะเรียกว่าเผด็จการหรืออาชญากรสงครามแต่ผมขอนิยามสั้นๆว่า อำมหิตครับ และขอประณามการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมแบบนี้อย่างที่สุด แล้วก็ขอเถอะครับกลับมานำร่างไร้วิญญาณของพวกเขาไปทำพิธีทางศาสนาเถอะนี่ผมไม่ได้ขอเพราะสงสารคนไทยที่ต้องทนดมกลิ่นและเห็นภาพอันชวนสังเวชนะครับแต่ขอเพื่อเกียรติยศและศักดิ์ศรีที่ทหารเหล่านี้ควรได้รับ รวมไปถึงการได้แสดงความรักความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายจากครอบครัวของพวกเขา เท่านั้นเองครับ